สองพันยี่สิบห้า คือปีทองของทองคำ ราคาวิ่งขึ้นจาก สองพันหกร้อย เหรียญไปอยู่ที่เฉียด สามพัน เหรียญ จังหวะที่ทองคำขึ้นมามาก คนที่ร่ำรวยแน่นอนว่าเป็นประเทศที่จะมีทองมากที่สุด นั่นคือสหรัฐอเมริกาที่มีทองมากกว่า แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตัน คำถามก็คือทองคำเหล่านั้นอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือส่วนใหญ่อยู่ในคลังทองคำที่ชื่อว่า Fort Knox แต่คำถามใหญ่กว่านั้นก็คือทองใน Fort Knox ยังอยู่หรือไม่ ไอเดียในการตรวจสอบถ้าไม่เจออะไรจะเกิดขึ้น และยิ่งกว่านั้นก็คือทองคำใน Fort Knox เป็นของใครกันแน่ นี่คือความมั่นคงของรัฐบาลอเมริกัน หรือเป็นทองที่ถูกขโมยมาจากประชาชนและประเทศเพื่อนบ้าน The Summary จะสรุปให้ฟังค่ะ Fort Knox หรือ ยู เอส Bullion Depository เป็นคลังเก็บทองคำสำรองของรัฐบาลสหรัฐค่ะ ตั้งอยู่ที่รัฐเคนตักกี้ รายล้อมด้วยค่ายทหารและแน่นอนว่าต้องการันตีความมั่นคงปลอดภัยอย่างเข้มข้นนะคะ ในคลังเนี่ยมีทองคำอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านออนซ์ หรือว่าประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทองคำสำรองทั้งหมดของกระทรวงการคลังของสหรัฐ หรือว่ามีอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ตันสำหรับทองคำที่อยู่ใน Fort Knox นะคะ เป็นทองคำที่เป็นทองคำแท่งบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้า และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นทองคำแท่งที่หลอมจากเหรียญทองคำเก่า ซึ่งมีขนาดประมาณ เจ็ดคูณ สามจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว และมีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อย ออนซ์ คลังทองคำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และเริ่มรับทองคำล็อตแรกเข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างสูงสุดโดยกองทัพ อย่างแรกคือคำสั่งยึดทองคำจากประชาชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ในช่วงนั้นถ้าย้อนไปก็คือเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่หรือว่า Great Depression ค่ะ ตอนนั้นประธานาธิบดี แฟรงกิน ดี รูสเวลต์ ก็ออกคำสั่งฝ่ายบริหารที่ หกหนึ่งศูนย์สอง บังคับให้ประชาชนส่งมอบทองคำทั้งหมดมาให้รัฐบาล โดยเงื่อนไขคือรัฐบาลจะแลกคืนให้เป็นเงินสด แต่ให้ในราคาที่ต่ำกว่าตลาด ถ้าใครไม่ยอมผลลัพธ์ก็คือถูกจำคุก สิบ ปี และปรับ หนึ่งหมื่น เหรียญ ซึ่งปัจจุบันถ้าคูณเงินเฟ้อเข้าไปก็เท่ากับหลายแสนดอลลาร์นะคะ ทองคำที่ยึดมาก็ถูกหลอมไปเป็นทองคำแท่งคุณภาพต่ำปัจจุบันเนี่ย อันนี้เป็นทองคำส่วนหลักเลยที่อยู่ใน Fort Knox อีกส่วนหนึ่งก็คือทองที่ยึดมาจากทางแบงก์พาณิชย์และ Federal Reserve ในช่วงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ระบบ Gold Standard หรือว่าระบบมาตรฐานทองคำกำหนดให้ธนาคารกลางต้องสำรองทองคำเอาไว้เพื่อรองรับเงินดอลลาร์ แต่เมื่อรัฐบาลยกเลิกมาตรฐานทองคำ ธนาคารทั้งหมดก็ต้องส่งมอบทองคำให้กับกระทรวงการคลัง อันนี้ก็เป็นทองอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในคลัง และอีกส่วนหนึ่งก็คือทองที่รัฐบาลสหรัฐนั้นผิดสัญญากับเจ้าหนี้ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เจ้าหนี้ที่ถือ Liberty Bonds เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับทองคำคืนนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งรัฐบาลสหรัฐก็ประกาศบอกว่าจะไม่จ่ายคืนเป็นทองคำอีกต่อไป และทองคำเหล่านั้นก็ถูกส่งเข้าไปอยู่ในคลัง นั่นก็คือ Fort Knox นี่เองนะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือทองคำที่ทางสหรัฐปฏิเสธที่จะคืนให้กับต่างชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในช่วงของปีนั้นประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันประกาศยกเลิกระบบ Bretton Woods นะคะ หรือว่าเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ Nixon Shock ทำให้ต่างประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะแลกเงินดอลลาร์ได้เป็นทองคำอีกต่อไปนะคะ ทองเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ทองเหล่านั้นก็คืออยู่ใน Fort Knox เก็บเอาไว้ในคลัง และไม่เคยถูกคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริงอีกเลย ก็เลยทำให้เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนบอกว่าทองที่อยู่ใน Fort Knox นั้นเป็นทองของรัฐบาลสหรัฐ หรือเป็นทองที่ขโมยหรือยึดมาจากทั่วโลกกันแน่นะคะ Fort Knox ตอนนี้ปลอดภัยแค่ไหน แน่นอนว่าเป็นถึงคลังเก็บทองคำที่ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลสหรัฐก็ต้องอยู่ในสถานที่ที่มีความมั่นคงปลอดภัย ถูกล้อมรอบด้วยค่ายทหาร แล้วก็มีกำแพงหินแกรนิตหนาหลายเมตร หลังคาทนแรงระเบิด ประตูห้องนิรภัยหนัก ยี่สิบสอง ตัน และไม่มีใครรู้รหัสเปิดห้องนิรภัยทั้งหมด แม้แต่กระทั่งเจ้าหน้าที่เอง หรือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดของประเทศอย่างประธานาธิบดีก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นทองคำที่นี่นะคะ แต่คำถามก็คือมันยังอยู่ครบหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีการตรวจสอบมานานกว่า สี่สิบ ปี จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดกระแสว่าควรที่จะมีการออดิต ควรที่จะมีการตรวจสอบทองคำที่ Fort Knox หรือไม่ ทำให้มีกระแสขอให้อีลอน มัสก์นั้นเข้าไปตรวจสอบ อีลอน มัสก์ก็รับลูกอยู่แล้วนะคะ ส่งมาต่อที่โดนัลด์ ทรัมป์ ซึ่งก็ยืนยันบอกว่าเราจะตรวจทองคำใน Fort Knox และจะไม่ happy แน่นอนถ้าพบว่าทองคำอยู่ไม่ครบ แต่ถ้าเรื่องนี้ถูกตรวจสอบและทองคำอยู่ไม่ครบจริงทองคำหายไป มันอาจจะกลายเป็นการทุจริตครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของรัฐบาลสหรัฐ และนำไปสู่ความสั่นสะเทือนต่อความเชื่อมั่นของประเทศที่เป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจและการเมืองเบอร์หนึ่งของโลกอย่างแน่นอน ดังนั้นเรื่องของการตรวจทองคำที่ Fort Knox ก็เริ่มเลือนหายไปตามสายลมนะคะ ไม่ได้มีใครพูดถึงเรื่องนี้กันอีกต่อไป แต่ปัจจุบันที่เก็บทองคำของอเมริกาไม่ได้มีแค่ Fort Knox นะคะ ทองคำที่เก็บที่ Fort Knox แน่นอนว่าเป็นมากกว่าครึ่ง แต่ว่ายังมีคลังอื่นอีก นั่นก็คือโรงกษาปณ์เดนเวอร์และที่เวสต์พอยต์ นอกจากนี้ก็ยังมีเก็บเอาไว้ที่ Federal Reserve Bank of New York ซึ่งอันนั้นเน้นเก็บทองคำของรัฐบาลต่างชาติ รวมทั้งหมดแล้วสหรัฐถือครองทองคำ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านออนซ์ หรือว่าประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัน มากที่สุดในโลก ถ้าวันหนึ่งมีการตรวจสอบแล้วพบว่าทองคำหายไปแม้แต่ออนซ์เดียว แม้ว่าจะไม่ใช่ยุคมาตรฐานทองคำหรือว่า Gold Standard ที่ทองคำจะเป็นตัวที่ back หรือว่าเป็นตัวที่ตรึงค่าเงินดอลลาร์เอาไว้ แต่ถ้าทองคำไม่อยู่ครบ ความเชื่อมั่นต่อเงินดอลลาร์ตามนิยามที่บอกว่า In God We Trust จะยังคงอยู่ได้หรือไม่
Follow the money.